สวัสดีค่ะ บุ๋มนลินรัตน์ ปรินสิริเดชายศ เอ สี่ สปามิดนะคะ upline ขิงกิตยาธร วันนี้บุ๋มจะมา after นะคะ อี พี หนึ่ง ของโค้ชแม่อั๋นในเรื่องของความกลัวนะคะ เป็นพื้นฐานที่ทำให้เราไปสู่ความสำเร็จได้นะคะ จริงๆแล้วอ่ะ การที่บุ๋มเข้ามาในธุรกิจออนไลน์ในธุรกิจเครือข่ายเนี่ย บุ๋มก็มีความกลัวอยู่นะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาบุ๋มก็เคยเข้าไปสัมผัสกับบรรยากาศของธุรกิจแนวนี้อยู่เหมือนกัน แต่นั่นมันก็ทำให้บุ๋มไม่ได้ประสบความสำเร็จนะคะ อาจจะด้วยเพราะเหตุผลบางประการส่วนตัวของบุ๋มเองที่ไม่มีความอดทนพยายามพอ แล้วก็ไม่มีทิศทางในการที่จะทำงานนะคะ ซึ่งมันต่างจาก การเข้ามาในบริษัท Legacy แห่งนี้นะคะ คือความกลัวที่บุ๋มกลัวเนี่ยที่เข้ามาตรงนี้จริงๆแล้วบุ๋มก็กลัวนะคะ มันก็ยังคงอยู่อะค่ะ กลัวที่ เราอะ จะล้มเหลวเหมือนครั้งก่อนๆอีกไหม กลัวว่าเนี่ย เราไม่เคยทำอะไรสำเร็จเลย แล้วคนที่อยู่รอบข้างเราไม่ว่าจะเป็น สามีหรือว่าพ่อแม่เนี่ย จะเห็นด้วยไหม จนกระทั่งตอนแรกๆเนี่ยบุ๋มต้องทำทุกอย่างให้เป็นความลับปกปิดไม่ให้ใครรู้นะคะว่าบุ๋มกำลังทำอะไร แต่ในท้ายที่สุดเนี่ย ผลลัพธ์ที่บุ๋มได้ในเรื่อง ในอย่างแรกก็คือเรื่องสุขภาพของบุ๋มนะคะ ที่มันดีขึ้นด้วยตัวบุ๋มเองสัมผัสเองนะคะ แล้วก็สิ่งที่มันประจักษ์สายตาคนอื่นนั้นก็คือรูปร่างของบุ๋มคือผอมลง แล้วก็สามารถที่จะเปิดพุงโชว์หุ่นโชว์ฟิตได้นะคะ นั่นคือ step แรกที่บุ๋มรู้สึกว่าเฮ้ยเราเริ่มละเราเริ่มใกล้ความจริงเข้ามาละ แล้วในเรื่องของการเรียนรู้ในแต่ละครั้งเนี่ยเวลาที่บุ๋มเข้ามาเรียนรู้อ่ะบุ๋มจะก้าวผ่านความกลัวที่บุ๋มตอนที่ยังไม่ได้เข้าห้องเรียนตอนระหว่างที่ทำงานเราจะมีปัญหานู่นนี่นั่นเยอะมาก แต่พอเราได้เข้าห้องเรียนนะคะ ก็โค้ชก็จะสอนวิธีแก้ ไม่ว่าจะเป็นรอบการเรียนหรือว่ารอบโคชชิ่งต่างๆนะคะ พอเราได้นำเอาไปปรับแต่ละครั้งเนี่ยแค่ครั้งเดียวมันก็มีผลลัพธ์ที่แตกต่างให้บุ๋มได้สัมผัสได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ความกลัวต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับบุ๋มเนี่ยบุ๋มเชื่อจริงๆนะคะว่ามันเป็น background มันเป็น เบื้องหลังอย่างดีที่จะทำให้เราอ่ะก้าวไปสู่ความสำเร็จได้จริงๆนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ว่าจะระยะเวลาอันใกล้หรือหรือไกลภายใน สามถึงห้า ปีนี้นะคะ ผลมันจะออกมาอย่างไรก็ตาม แต่ระหว่างนี้บุ๋มเชื่อว่าสิ่งที่บุ๋มทำเนี่ยบุ๋มพยายามทำเต็มที่นะคะ เท่าที่แรงจะมีเท่าที่มันสมองจะมีเท่าที่ จะสามารถเก็บรวบรวมความรู้ต่างๆมาไว้ในตัวบุ๋มได้นะคะ บุ๋มจะไม่สนใจใครๆแล้วนะคะว่า ไม่เหมาะสมมาทำแบบนี้แล้วก็ ทำแบบนี้ไม่เห็นจะดีมีอะไรดีขึ้นเลย คือเขาไม่ได้มาเป็นเราเขาไม่รู้กับเรานะคะว่าเราได้อะไรดีกับตัวเราบ้างนะคะ อย่างน้อยนะคะ สิ่งที่เราได้ก็คือสุขภาพเรา อย่างที่สองเราได้เพื่อนใหม่เราได้สังคมใหม่เราได้กำลังใจมิตรภาพใหม่ๆนะคะ อย่างที่สามนะคะบุ๋มก็เริ่มมีรายได้เข้ามา support ตัวเองเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ถึงมันจะยังไม่เป็น ผลลัพธ์ก้อนใหญ่รายได้ก้อนใหญ่นะคะแต่ อย่างน้อยนะคะมันก็ทำให้ณช่วงเวลานี้มันเป็นกระเป๋ารายได้อีกกระเป๋าหนึ่งที่ทำให้ แฟนบุ๋มก็เห็นเห็นแล้วว่าบุ๋มเอาเงินที่ไหนมาใช้บุ๋ม มีลูกค้าทักเข้าห้องเรียนรู้เริ่ม ให้เขาได้ยินเสียงโค้ชห้องเรียนรู้เริ่มให้ เจอบรรยากาศของบุ๋มบ้างแล้วนะคะแล้วก็คิดว่าต่อไปนี้นะคะ ถ้าเริ่มมีคนทักบุ๋มมาบุ๋มคิดว่ามันเป็น เขาเรียกว่าแนวทางที่ดีแล้วนะคะเรา คือหนึ่งคนสองคนสามคนบุ๋มยังเก็บไม่ได้ บุ๋มก็ไม่ท้อค่ะไม่เป็นไรบุ๋มก็จะพยายามก้าวผ่านคือความกลัวของตัวบุ๋มเองบุ๋มรู้ว่าเป็นแบบนี้คนที่อยู่ข้างนอกเขาก็ต้องมีความกลัวของเขาเหมือนกันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราจะพยุงความก้าวผ่านเอ่อให้ก้าวผ่านความกลัวของเราและของคนที่จะตามเรามาได้ยังไงเราก็ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆเอาไปฝึกออกค่อยๆเอาไปทำนะคะบอกเลยว่าวันนี้บุ๋มดีใจมากๆและมีความสุขมากๆที่ได้มาอยู่ในห้องเรียนรู้ของสปามิดของ Legacy ค่ะ